งาน Healthy Hero นี่บริการเต็มที่
ใช่ครับ
รับวิ่งได้ค่ะเรียนเชิญนะคะเราจะได้ไป
ครับ
มองกล้องมองกล้อง
ดูวิถีล้านนา
อืม
วิถีของภาค
โอเคโอเคลูกมา
อีสานอืม
อีสาน แล้วก็วิถี
โอเค
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะครับ
ขออนุญาตครับ หนึ่งรูปนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกดไลค์ให้ผมหน่อยครับ ค้างไว้นะครับคุณหมอครับรูปนะครับ
อยู่ข้างขวามือของบูธรับเบอร์รับเสื้อเนอะพอเช็คเสร็จขอออกนอกแถวได้ไหม
อ่า
ออกมานอกแถวอยู่ในแถวที่เป็น 915 สมมติ
อืม
คุณก็ต่อในช่อง 915 ถึง
ใช่ครับ
1,200 ได้เลย
ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง แล้ววันนี้เรามาร่วมกันรณรงค์ด้วย Healthy Hero มาเก็บภาพบรรยากาศก็เชิญได้เลยนะครับและข้อสำคัญนอกวันนี้นอกจากนักวิ่งทั่วๆไปแล้วเนี่ย
ถูกต้อง จ๋า ค่ะ
เรายังมีชมรม
ใช่ ง่ายๆเพราะว่าต้องตั้งใจวิ่ง
เรา มายืดเหยียด warm up กันครับผม 6 7 7 8 9 10สลับครับ 1 2 3 5 6 7 8
ทุกคนหน่อย
ขอหน้านี่หน่อย
ขอเสียง Healthy Hero ทุกคนอีกความด้านขวามือ
ขอหน้าไม่ดีหน่อยครับโอเคครับ
Healthy Hero ค่ะ
นี่เลยครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้า
เดี๋ยวขอ
ศาสตร์ฟื้นฟูครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ร่วมกันในการจัดงานนะครับ และมูลนิธิต่างๆ องค์กรต่างๆนะครับ ทางวิชาการค้นพบว่า แค่ สัปดาห์ละ150 นาทีแล้ว
4
4
3
3 2 1ครับ
2
ใช่
คือ สงสารสุดคือ sweeper ของเราเนี่ยแหละค่ะ
แข่งกันมาเพื่อจะเข้าเส้นชัยนะครับด้วยเวลา 21.46 นะฮะ เวลา 24 เกือบ 25 โอ้ถือว่าเวลาใช้ได้ 25 นาทีเกือบ 26 นาทีนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นนักวิ่งกลุ่มแรกคือกลุ่มแนวหน้าร่าเริงสดใสแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนี่เป็นนิสิตนักศึกษาของมหาลัยมหิดลนะครับ มากจูงมือกันเข้าสู่เส้นชัย ก็มีนักวิ่งหลายๆ น่วมนะครับโอ้โหเมื่อเช้าท่านจูงลูกสาวไปด้วยขากลับนี่อุ้มฮะอุ้มเข้าเส้นชัย
ออกไป ยื่นเหรียญมาที่กล้องหน่อย ค้างไว้นะลูกนะ